สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะขวัญจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเห็ดป่าอเมริกาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อว่า Lion Mane นะคะ ซึ่ง Lion Mane ก็ จะเป็นชื่อที่แบบว่าที่คนไทยเขาเรียกติดปากกันก็คือเห็ดแผงคอสิงโตนะคะ มันก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่หายากและก็ เป็นเห็ดที่ไม่หาได้ง่ายๆนะคะ ปีหนึ่งอาจจะเจอครั้งสองครั้งหรือบางปีก็อาจจะไม่เจอเลยนะคะ และเห็ดชนิดนี้นะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของ อัลไซเมอร์ แล้วก็บำรุงสมอง แล้วก็ประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายเลย ถ้าทุกคนสนใจก็สามารถเข้าไป search หาข้อมูลใน Google ได้นะคะ หรือตามสื่อต่างๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขวัญจะมาเปิดให้ทุกคนดูนะคะ ว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงนะคะ ปีนี้นะขวัญรอมากๆเลยเพื่อที่จะเก็บมันแต่ว่าก็ยังไม่ได้เก็บ แต่วันนี้อ่ะที่ได้มาเพราะว่าบ๊อบเก็บได้เมื่อวาน <laughs> ขวัญมัวแต่ไปทำงานเนาะแล้วก็พอดีบ๊อบเข้าป่าแล้วก็ไปเจอเขาพอดีเลยนะคะ โชคดีมากๆเลย ขวัญก็เลยจะเอามาให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็เดี๋ยวจะ เอามาทำอาหารด้วยนะคะ จะเป็นเมนูอะไรนั้นก็เดี๋ยวมารอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูกันค่ะ วิธีเก็บรักษาก็คือเวลาเราได้มาใหม่ๆสดๆเนาะก็จะเอาเก็บไว้ในถุงกระดาษอย่างนี้นะคะขวัญก็จะเอากระดาษpaper towel ห่อนิดนึงนะคะ มาดูกันจ้ะ นี่ขวัญก็ใช้ กระดาษแนปกินนะคะห่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่ไว้ในถุงกระดาษนะคะ มาดูกันจ้ะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงเนาะ ตอนที่เก็บมาได้ใหม่ๆนะเขาจะสีแบบขาวสะอาดขาวสวยมาก แต่นี่มันสีมันจะช้ำ ลงมานิดนึงเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ย ทำไมเขาถึงเรียกว่าเห็ดแผงคอสิงโต ทุกคนว่ามันเหมือนแผงคอสิงโตไหม <laughs> เนี่ยดูเนี่ย เห็ดชนิดนี้นะคะ จากประวัตินะคะก็คือมันมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน ทางแถบเอเชียเหมือนกันนะคะ เห็ดเนี่ย เอาทำซุกี้ยากิก็อร่อยทำซุปต่างๆก็อร่อย ขวัญเคยปีที่แล้วขวัญเอาทำ ซุปซุกี้ยากิเนาะ และก็ ปีที่แล้วขวัญเก็บได้2 ครั้งนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นป่าที่ใกล้ๆกับน้ำตกนะคะ ขวัญทำคลิปไว้เหมือนกัน เดี๋ยวขวัญจะเอาแปะลิงก์ไว้ตรงใต้วิดีโอคลิปนี้ให้ทุกคนนะคะ เผื่อทุกคนอยากดูก็สามารถย้อนเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งขวัญก็เก็บได้ที่ ป่า ใกล้ๆใกล้ๆกับน้ำตก เป็นแม่น้ำใหญ่นะคะ แต่มันไม่ใกล้กับน้ำตก เป็นแม่น้ำใหญ่เนาะ เดี๋ยวขวัญจะเอาลิงก์แปะไว้ให้นะคะ เผื่อทุกคนอยากดูก็กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ ซึ่งตอนนั้นที่ขวัญเก็บได้ก็คือปีที่แล้วนะคะ ที่เก็บได้มันจะเป็นขอนไม้ที่ตายแล้วนะคะ นอนอยู่นะคะ ขวัญเก็บได้ทั้งสองจุดก็จะเป็นขอนไม้ที่ตายแล้ว แล้วก็เห็ดชนิดนี้นะคะ มันก็จะเกิดขึ้นกับ แถวใกล้ๆกับต้นโอ๊กนะคะ เป็นหรือไม่ก็เป็นต้นโอ๊กที่ตายแล้วนะคะ เห็นไหมสวยมากเนาะ สวยอะ่ะ เห็ดชนิดนี้ก็เป็นเห็ด อีกชนิดหนึ่งที่ขวัญชอบกินมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อ่ะ number one ที่ขวัญให้เลยก็คือ เห็ดชนิดนี้นะคะ ความอร่อยคือ number one เลยก็คือชนิดนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามา ลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเราจะทำอะไรกินนะคะ วันนี้ขวัญจะให้บ๊อบเป็นพ่อครัวนะคะ ในการทำเมนูนี้ แล้วก็อีกบางส่วนขวัญก็จะแบ่งเอาไว้ใส่ซุปมาม่า เดี๋ยวขวัญจะทำมาม่ากินในช่วงวันหยุดนะคะ แล้วก็ใส่ซูกี้ยากิซอสลงไปอร่อยมากๆเลยนะคะ Are you ready to cook?
How do you want to cook it?
<laughs> เอาละค่ะขวัญก็จะแบ่งเอาบางส่วนที่เราจะทำกินนะคะ ล้างเนาะขวัญจะล้างนิดนึง ปกตินะคะ ฝรั่งเขาไม่ชอบล้างเห็ดกันแต่ขวัญขอล้างนะคะ ยังไงขวัญก็มีความรู้สึกว่าล้างให้มันสะอาดก่อนทำกินนะดีที่สุด เพราะว่าตอนเราไปเก็บอะ เห็ดมันก็อาจจะโดน สิ่งสกปรกอะไรตามป่า บ้างอะเนาะเราก็ต้องล้างออกบ้าง อันนี้ขวัญก็จะแบ่งเอาครึ่งนึงแล้วก็อีกครึ่งนึงขวัญจะเอาไว้ ใส่ซุปมาม่านะคะ เนี่ยครึ่งเนี้ยขวัญจะให้บ๊อบ ทำเนาะแล้วขวัญก็จะเก็บไว้ครึ่งหนึ่ง นะคะ เนี่ยเห็นไหมสวยมากเขาจะแบบว่าซอฟต์มากอะ เนื้อเขาน่ะเนาะอันนี้เดี๋ยวขวัญจะเอาไปล้างนะคะ สำหรับขั้นตอนการล้างนะคะ ทุกคนก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากเลยนะคะ ขวัญก็เนี่ยค่ะใช้น้ำ รดดอกเห็ดเบาๆนะคะ อย่า รดแรงเกินไปเนาะเดี๋ยวเห็ดมันจะเละคามือเรานะคะเนี่ยค่ะขวัญก็ค่อยๆล้างไปนะคะ เสร็จแล้วก็ หลังจากนั้น ขวัญก็จะมา หั่นแยกเป็นชิ้นๆเนาะ ส่วนการหั่นเห็ดนะคะ ขวัญก็เอาง่ายๆเลยนะคะ หั่นกับมือเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เขียงอะไรเนาะก็หั่นเป็นพอคำนะคะคำเล็กคำใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบใจเลยนะคะ ก็คือพอเราเอาไปผัดเห็ดมันก็จะสลดลงอีกเนาะเสร็จแล้วจ้าไปผัดนะคะ แต่ก่อนที่เราจะผัดนะคะบ๊อบไม่ชอบให้เห็ด มีน้ำเยอะนะคะ ก็เลยเอาไป ใส่ในเครื่องปั่นตัวนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะปั่นเอาน้ำออกเนาะ เหมือนเป็นเครื่องสลัดเอาน้ำออกอะนะคะ เพราะว่าเวลาเราล้างเห็ดมันจะอมน้ำเยอะไปหน่อยเนาะ เวลาไปผัดแล้วน้ำมันจะเจิ่งนองนะคะ มันก็จะทำให้เสียรสชาติ
Okay, I'm preheating the pan a little bit before I put the oil in. Extra virgin olive oil.
เอาละค่ะทุกคนต่อไปก็เป็นขั้นตอนการผัดนะคะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ ขวัญใช้กระทะแบนใหญ่ๆเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็เอาเห็ดใส่ลงไปเลยนะคะ เห็ดมันจะสุกเร็วมากนะคะ เห็ดชนิดนี้เนาะ ก็พอสักพักหนึ่งเราก็จะกลับด้านเห็ดนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนของการปรุงรสนะคะ ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เกลือนิดนึง พริกไทยดำนิดนึงเนาะ อันนี้ก็จะผัดแบบอเมริกัน ผัดเลยนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าเราใช้กินกับสเต็กได้นะคะ เห็ดชนิดนี้เนาะ อันนี้ส่วนมากนะคะ ฝรั่งเขาชอบผัดกันประมาณนี้ แล้วก็เอา กินกับสเต็กนะคะ เอาละค่ะ พอเห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็จะเอาเนยใส่ลงไปนะคะ พอเอาเนยใส่ลงไปก็ปล่อยให้เนยมันละลายให้ทั่ว เห็ดสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมเอ่ย เอาละค่ะทุกคนนี่ก็จะได้เวลาชิมนะคะ มาดูหน้าตาเนี่ยค่ะ น่ากินจริงๆแล้วนะคะ เห็ดชนิดนี้นะคะ เอาผัดกับเนยแล้วก็กินกับสเต็กก็อร่อยนะ Right Bob we can eat with steak.
Yes, or like now we're just going to eat it plain and just enjoy it
ใช่ แต่อันนี้เราจะชิม
by itself.
เอามาชิมกันตอนนี้เลย เพราะว่าไม่มีเวลาทำสเต็กนะคะ ไปจ้าทุกคนมาชิมพร้อมๆกันดูสิอู้น่ากินมาก โอเค taste it Bob. You can taste it. อร่อยนะ เห็ดชนิดนี้ทุกคน อร่อยไหม
Mmm.
Very delicious.
มันจะกรุบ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 
Oh, that's one of the best mushrooms.
อือฮึเพราะว่า
And many people say that this is good for your brain. Going to make you smart.
อือฮึเป็นเห็ดที่ช่วยบำรุงสมอง มันก็ช่วยในเรื่องของอัลไซเมอร์ แล้วก็อีกประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับเห็ดชนิดนี้นะคะ อร่อยอะทุกคน อันนี้ถ้าฝรั่งเขาชอบทำก็คือส่วนมาก I think they use it for sandwich also.
Good.
โดยส่วนมากเขาก็กินกับสเต็กนะคะ อร่อย ขออีกคำหนึ่งนะคะทุกคน แต่
Mm.
สำหรับขวัญ ถ้าให้ทำนะขวัญชอบใส่ซุปมากกว่า But for me, my favorite is like I like to make with a soup,
Oh.
make sukiyaki soup. เป็นซุปอร่อย อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะว่าจะชอบทำเมนูไหนนะคะ
Did you save some for soup?
Go ahead. I save some for soup.
Good.
อือฮึเอาละค่ะทุกคนขวัญก็จะขอปิดคลิปคลิปนี้เลยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์บ้างจากเห็ดชนิดนี้นะคะ แล้วก็รู้จักเห็ดชนิดนี้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็ไป search หาตาม Google ได้เลยถ้าใครสนใจที่จะเก็บเห็ดชนิดนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็อาจจะไป search คำว่าเห็ดแผงคอสิงโตนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็จะเป็น Lion Mane นะคะ เอาละค่ะ ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะเป็นเห็ดชนิดไหนก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราจะพาไปเก็บเห็ดชนิดไหนนะคะ So you gonna eat all of them?
Well, I want to share with you.
No, go ahead. ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเหมือนบอก สวัสดีค่ะ Not like that. <laughs> บายจ้า <laughs> ปะเดี๋ยวขวัญจะกลับไปทำงานต่อ
Good with butter.
<laughs> Okay, go ahead. You can finish it.